วิธีการเล่น ใช้ผู้เล่น2คน ผู้เล่นคนที่1ทำมือเป็นกบกระโดด ผู้เล่นคนที่2ทำมือเป็นปลา จากนั้นฟังเสียงเพลงแล้วขยับตามจังหวะ เมื่อได้ยินเสียงร้อง ฮุบ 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 ผู้เล่นที่เป็นกบพยายามกินผู้เล่นที่เป็นปลา ส่วนผู้เล่นที่เป็นปลาก็พยายามว่ายหนี ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมตัวอย่างการเล่นกันเลย
ตัวน้อยกระโดดไปมา เมื่อเจอปลากระโดดทันใด ฮุบ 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 เมื่อเจอปลากบก็ตกใจ กระโดดทันใดกระโดดไปกระโดดมา ฮุบ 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 ปลาตัวน้อยว่ายน้ำเร็วรี ว่ายไปทางนี้เจอกบทันใด ฮุบ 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 เมื่อเจอกบปลาแสนดีใจ รีบว่ายเร็วไวว่ายไปก็ว่ายมา ฮุบ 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 ฮุบ